สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท กันนะซึ่งตัวนี้นะครับเราจะทำการเล่นทำแบบสอบถามถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท แอปนี้เว็บไซต์นี้นะครับเปิดมานานเป็นปีแล้วแต่ยังสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท ได้อยู่การหาคะแนนไม่ถึง 1 อาทิตย์ด้วยซ้ำนะทุกคนถอนเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท ได้นะครับอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท แต่เข้าจริงๆหาคะแนนง่ายมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะเพื่อทำการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท กันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นเว็บอะไร ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม yimresearch นะครับเป็นเว็บทำแบบสอบถามนั่นเองเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับตรงนี้สามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท ได้ด้วยสังเกตดูคะแนนในเดือนนี้นะครับผมไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนสังเกตดูผมก็เพิ่งเล่นมาเองตอนนี้ก็วันที่ 13-14 แล้วได้มาอยู่ที่ 172 คะแนน เดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท กันว่า 172 คะแนนนี้จะสามารถถอนเงินได้หรือเปล่าแล้วมันจะคุ้มกับเราที่ทำการเล่นไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับกดมาที่3ขีดด้านขวามือบนสุดนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับเลือกเป็นแลกรางวัลนะทุกคนแลกรางวัลตรงนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยเพื่อจะทำการ ใส่รหัสนั่นเองสำหรับตรงนี้เพื่อนๆนะครับต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับรหัสผ่านที่เพื่อนๆจะต้องทำการใส่วันเดือนปีเกิดตรงนี้ก็ใส่ให้ถูกด้วยแล้วก็กรอกรหัสประจำตัวประชาชนเข้าไปนะทุกคนมีแค่3อย่างเท่านั้นนะครับที่เราจะต้องทำการกรอกเข้าไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าถ้ากดเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเมนูการถอนเรียบร้อยนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับการถอนของเราเว็บนี้เปิดมานานพอสมควรอยู่นะครับสังเกตดูนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกรางวัลได้นะครับว่าจะถอน ตัวแบบไหนนะครับให้เพื่อนเลือกเป็น True Money Wallet นะทุกคนเลือกเป็น True Money Wallet กดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับสำหรับตัวเลือกการถอนของเรานะครับสังเกตมูลค่าการถอนตรงนี้นะครับมูลค่าการถอนของเราสามารถเลือกรางวัลการถอนได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะเมนูแรกนะครับจะเป็น90 บาท150 บาทแล้วก็300 บาทเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า90 บาทตรงนี้เราจะใช้กี่คะแนนในการถอนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยจะใช้เพียงแค่ 450 คะแนนเท่านั้นนะครับในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ซึ่งคะแนนของเราเฉลี่ยแล้วก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคนในการหาคะแนน มาดูตัวต่อมากันดีกว่านะครับ150 บาทสำหรับตรงนี้ใช้คะแนนอยู่ที่750 คะแนนนะครับ750 คะแนนนะครับในการถอนเข้า True Money Wallet นั่นเองมาดูตัวต่อมากันดีกว่าสูงสุดเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะครับในการถอนอยู่ที่300 บาทนะครับเฮ้ยเยอะพอสมควรอยู่นะก็เล่นถือว่าไม่นานนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนของเรากันดีกว่านะครับว่าการหาคะแนนของเราจะทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกเป็นแบบสอบถามทั่วไปนะครับเลือกเป็นแบบสอบถามทั่วไปตรงนี้นะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากและก็คะแนนได้เยอะมากๆหลังจากนั้นนะครับเลือกแบบสอบถามเฉพาะกลุ่มนะทุกคนเลือกเป็นแบบสอบถามเฉพาะกลุ่มสังเกตคะแนนนะครับมีสูงสุดอยู่ที่40คะแนน40คะแนน76คะแนน80คะแนน60คะแนน80คะแนนโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคะแนนการที่เราจะเล่นมาแบบนี้เราต้องทำการเล่นแบบสอบถามนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวจะมาเล่น40คะแนนให้เพื่อนดูแล้วกันอ่ะเริ่มทำแบบสอบถามลองดูแล้วกันว่าทั้งหมดที่เราเล่นไปเราจะได้รับกี่เหรียญเลือกแบบนี้นะทุกคนสังเกตดูหลังจากนั้นนะครับสังเกตด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับสำหรับการทำก็ เริ่มทำแบบสอบถามนะทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยนี่สำหรับตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับตรงนี้จะมีเมนูแสดงบอกด้านบนนะครับถ้าถึง 100% เมื่อไหร่นะครับเราก็จะทำภารกิจสำเร็จก่อนอื่นนะครับเราต้องทำการเล่นนะทุกคนทำการติ๊กแบบนี้กดคลิกต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองเราก็เริ่มทำแบบสอบถามไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแบบ ไม่อ่านนะทุกคนรีบทำรีบเสร็จแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้กี่เหรียญกัน เลือกเป็นแบบนี้หลังจากนั้นกดต่อไปนะครับเพิ่มขึ้นแล้วนะ ประมาณ 20% แล้วเราเสร็จไปประมาณ 20% แล้วนะครับ กดติ๊กได้เลยนะครับเราก็ทำเป็นข้อๆไปเรื่อยๆนะครับ ทำการกดคลิกต่อไป ทำการกดคลิกต่อไปนะทุกคนกดคลิกต่อไปได้เลยตรงนี้นะครับมันอาจจะเลือกคำถามยากนิดหนึ่งนะทุกคน เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เลือก เดี๋ยวเลือกใหม่ กดคลิกต่อไป กดต่อไปอีกครั้งนะครับตอนนี้ถึง 50% เรียบร้อยถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กี่คะแนนกันหลังจากที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คำถามก็วนมาเหมือนเดิมนะครับทุกคน กดคลิกต่อไป เลือกเป็นอย่างที่ 6 แล้วกัน อย่างที่ 7 เขาบอกว่าให้เลือก 1-5 นะครับ เดี๋ยวน่าจะเกินนะทุกคน น่าจะเกินนะ 1 2 3 5 เรียบร้อย กดคลิกต่อไป ไปดูกันว่าภารกิจเราจะผ่านไหม เฮ้ย ทำไมไม่ผ่านอีกเนี่ย เราติดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเลือกใหม่ เลือกใหม่นะครับ เลือกใหม่ 3 4 5 แล้วกัน อ่ะ ลองดูแล้วกัน ผ่านเรียบร้อย ทำการกดคลิกต่อไป เลือกช่วงอายุนะครับ ว่าเราอยู่ช่วงอายุไหน มันก็ขึ้นอยู่กับแบบสอบถามของเรานะทุกคน ได้ไหมเอาเป็นปริมณฑลแล้วกัน อ่ะ ปริมณฑลแล้วกัน เฮ้ย นี่สังเกตดูคะแนนทุกคน เยอะมากๆเลย เราทำสำเร็จเรียบร้อยนะทุกคน ทำให้เพื่อนดูเรียบร้อยนี่สังเกตดู คะแนนที่เราได้รับนะทุกคน บวกเพิ่มมา 39 คะแนน ซึ่งการหาคะแนนตรงนี้นะครับ หาง่ายมากๆ หาง่ายจริงอ่ะทุกคน เราได้มาบวกเพิ่มอยู่ที่ 39 คะแนน ตรงนี้ใช้คะแนนไม่เยอะในการถอน ขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 450 คะแนนนะในการถอน ซึ่งตรงนี้คุ้มอ่ะบอกเลยคุ้มนะสำหรับแอปนี้เห็นไหม สังเกตด้านบนที่เป็นคะแนนรวมเดือนนี้บวกขึ้นแป๊บเดียวเอง บวกเพิ่มตั้ง 39 คะแนน ถือว่าคุ้มมากๆเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บ yimresearch ที่เปิดมานานแล้ว แต่ยังสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ปกติอยู่นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน สำหรับใครที่อยากให้ผมถอนนะ รอติดตาม EP หน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะมาถอนให้เพื่อนๆดูตอนนี้ผมมีคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ 9,110 เฮ้ย 30 คะแนนดี 9,130 คะแนนนะครับ ผมเล่นมาเป็นปีแล้วนะ กว่าจะถึงก็นานพอสมควร เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ EP หน้าเราจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและการสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่ออย่าพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ